สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะ ตอนนี้เราแอบมาเซอร์ไพรส์ค่ะ กับน้องญี่ปุ่นนะคะ เจ้าของ Sanrio Kitty House นั่นเอง นี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อญี่ปุ่นนะคะ พรพันธ์คงศักดิ์ค่ะ
เนี่ยวันนี้เราไม่มามือเปล่าอ่ะ
เราไม่เอามือเปล่ามีอ้อยจ๋าติดมือมาด้วยค่ะ
<laughs> คว้ามาเมื่อเช้าอ่ะน้องอ้อยจ๋าที่นี่น่ารักมากรวมทั้งน้องปุ่นตัวจริงก็น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะพี่สาวที่น่ารักมากนะตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้หน้าพี่สาวก็ยังเหมือนเดิมในขณะที่ฉันแก่ลงทุกวันน่ะ
ตัวเล็กมากเลย
เฮ้ย
เชื่ออะไรนะ
อันนี้เรามาให้ดูกันแวบๆก่อน ถ้าใครอยากดูรายการจริงๆแบบสัมภาษณ์น้องญี่ปุ่นต้องอย่าลืมพลาดติดตามที่
ติดตามเลยที่ญี่ปุ่นตกขอบค่ะหันมาหน่อยค่ะ <laughs> ที่รายการ Follow me oh my god นะจ๊ะ
นั่นเองเลยค่ะ เราแอบมาดูเค้กน่ารักน่ารักก่อนไหมคะของที่นี่ นี่ จะเป็นน้ำที่เป็นรูป Kitty นะคะกำลังค่อยๆทยอยมาเค้กนะคะแล้วมีอาหาร
ใช่เดี๋ยวทุกอย่าง
ลงเลยเลยค่ะ
อ้อยจ๋าจะกินคนเดียวหมดเลยเพราะว่าอ้อยจ๋าเป็นคนผอม
โอ้น่ารักมากเลยเค้กที่นี่
อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ
แต่ละอัน
ข้าวคลุกกะปิที่เป็นคำๆกินง่าย
โอ้โหข้าวคลุกกะปิโอ้โห adapt มากเลยค่ะ อุ้ยเค้กน่ารักมากเลยที่นี่
น่ารักมาก
อันนี้เครปเค้กที่เป็นชั้นๆนะน้อง เห็นไหมแล้วก็แบบว่าเป็นรูปแบบ Kitty
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยก็เป็นคำๆค่ะน่ารักมาก
โอ้ผัดไทย เลิศมากอันนี้อะไรคะเนี่ย
Rose Apple ค่ะ
rose apple นะคะ แล้วก็
กาแฟสีชมพู
กาแฟสีชมพู
ค่ะเป็นลาเต้
ลาเต้โอ้ทุกอย่างน่ารักฟุ้งฟิงมากเลยนะคะสำหรับ
ลาเต้สี
Sanrio House ยังไงอย่าลืมฝากติดตามนะคะสำหรับรายการ Follow Me Oh My God นะคะ
ใครอยากจะมาใครอยากจะมาบอกที่อยู่หน่อยเร็วบอกที่อยู่หน่อย
อ้าว
อยู่ที่ตึก SQ1 นะคะ สยามสแควร์วัน อยู่มี3ชั้น มีชั้น1ชั้น2ชั้น3
ค่ะเดี๋ยวเราพาทัวร์กันและที่สำคัญคือ
ถ้ามี 4 ชั้นแสดงว่าไปผิดที่แล้วนะคะ
พี่แนะนำให้มาเนิ่นๆนะคะ เพราะว่าต่อแถวนานมาก
ใช่คนเยอะมากถ้าเธออยากเข้ามาแล้วก็เป็น VIP นะเธอต้องซื้อบัตรสมาชิกน่ะเขามีแค่ 20,000 ใบในโลกนะเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเธอต้อง
มาซื้อกันเยอะๆ
คนที่มีบัตร VIP นะก็จะเดินเข้ามาเลยไม่ต้องต่อคิว VIP สุดๆนะจ๊ะอย่าลืมมากันนะจ๊ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ แอบขอตัวไป หม่ำๆก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย